Good morning ยอหญิง .ออนไลน์สาลินี ปันยารชุน สวัสดีค่ะ เอากาแฟมานะคะ แล้วก็มาดื่มกัน แล้วก็มาพูดคุยกันเลยทีเดียวนะคะ ทุกวันค่ะ 9:30 นนะคะ จนถึง 10 โมงนะคะ มาอัปเดตนะคะอัปเทรนด์ธุรกิจกันนะคะ ว่าเรื่องทำมาหากินเรื่องของปากท้องนั้นเป็นเรื่องใหญ่นะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคุณฟังคะเพราะฉะนั้นคุณที่นะคะฟังทางวิทยุนะคะทาง FM 106 สุดยอดมากเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณนะคะสามารถเปิดโทรศัพท์แล้วก็ดูทาง Facebook ไปด้วยเนี่ยนะคุณจะได้เห็นนะคะภาพแขกรับเชิญของเรานะคะรวมถึงข้อมูลนะคะที่เรามีตรงนี้เอาไว้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูกลับเข้ามานะคะ เข้ามาดูได้เลยนะคะที่นะคะFacebook ของวิทยุครอบครัวข่าวนะคะ Facebook ของยอหญิง .ออนไลน์นะคะ แล้วก็ YouTube ของเราด้วยเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าข้อมูลนะคะ ทุกวันตอนนี้โอ้โหมันเข้มข้นแล้วก็สามารถช่วยนะคะเป็นอาหารที่จะไปต่อยอดธุรกิจของคุณได้ด้วยนะคะ รายการเมื่อวานนี้น่าดูมากเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมผู้ฟังใครที่พลาดไม่ได้ฟังไปนะคะ กลับไปกดดูนะคะ เพราะว่าเราได้อัปเดตอัพเทรนด์นะคะ 10 ธุรกิจนะคะที่เป็นดาวรุ่งนะคะ แล้วก็ 10 ธุรกิจที่เป็นดาวร่วงไปด้วยนะคะ ไปดูค่ะ จะได้เกาะกระแสให้ทันกันเลยทีเดียวนะคะ วันนี้นะคะคุณผู้ชมผู้ฟังนะคะ เราจะไปดูนะคะในเรื่องของนะคะธุรกิจที่เป็นเบอร์ 2 หมายเลข 2 นะคะ ที่เป็นธุรกิจดาวรุ่งนะคะ นั่นก็คือแพลตฟอร์มนะคะคนที่เป็นแพลตฟอร์มที่รวยที่สุดนะคะ อันดับหนึ่งของโลกปีที่แล้วคือ Amazon นะคะเริ่มต้นจากธุรกิจก็คือโต๊ะเล็กๆนะคะ โต๊ะเล็กๆ ขาหักๆพังๆนะคะ แล้วก็ใช้ออฟฟิศเป็นโรงรถของเขา เขายังสามารถขึ้นไปถึงอันดับหนึ่งได้นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องฟังแล้วก็ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ดูหนังดูละครฟังยอหญิง .ออนไลน์กับสาลินี ปันยารชุนแล้วย้อนกลับมาดูนะคะว่าคุณสามารถทำอะไรกันได้บ้างเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะคุยกันเรื่องของหนึ่งในธุรกิจที่เป็นแพลตฟอร์มนะคะของคนไทยที่เราต้องการที่จะไปจับตลาดโลกด้วย อันนั้นเขาทำอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นใครที่เกี่ยวข้องนะคะกับธุรกิจเรื่องของการท่องเที่ยว การโรงแรมนะคะแล้วก็เรื่องของแอปพลิเคชันนะคะ เดี๋ยวลองมาฟังนะคะ นักการตลาดมาเผยนะคะ วิธีการเริ่มต้นให้คุณได้ฟังกันนะคะ นั่นก็คือคุณพาธีสารสินนั่นเองนะคะ แต่ก่อนที่จะไปถึงนั้นนะคะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ สิ่งที่คุณจะไปนะคะ คุณจะต้องรู้เลยนะคะว่า basic knowledge นะคะ ความรู้พื้นฐานนะคะ เรื่องของการออนไลน์ ตอนนี้คุณต้องเอามาใส่นะคะ ในธุรกิจของคุณในชีวิตของคุณนะคะ ต้องเอาไปเพื่อให้รอดนะคะ ถ้าเกิดใครบอกว่า เอ้ย ฉันรู้เรื่อง Facebook ว่ามันทำยังไง Facebook เมื่อ 10 ปีที่แล้ว เมื่อ 5 ปีที่แล้ว เมื่อ 3 ปีที่แล้ว กับวันนี้ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ สาลินี ปันยารชุนจับมือกับอาจารย์ซันสถาพรนะคะ เราต้องการที่จะช่วยคนไทยนะคะ ไม่ให้คุณตกเป็นเหยื่อของใครใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณจะไม่เป็นเหยื่อของการ phishing นะคะ การ phishing คือการตกปลาให้คุณไปเสียเงินเสียเวลาไปเรียนอะไรที่มันไม่ได้ประโยชน์ นี่เลยค่ะ บอกได้เลยว่าเป็นหลักสูตรที่สามารถเอาเข้าไปเรียน ในวิทยาลัยได้นะคะ คุณสามารถที่จะเข้านะคะมาสู่นะคะเริ่มต้นการทำงานชีวิตธุรกิจเรื่องของการออนไลน์ได้ มาทำตัวเป็นนักเรียนนะคะอยู่กับบ้านแล้วก็เรียนเรื่องนี้ให้มันทะลุปลุโป่งเข้าไปเลย รับรองว่าชีวิตของคุณรอดด้วยการออนไลน์แน่ ไปดูค่ะว่า 11+1 คอร์สออนไลน์ที่คุณจะต้องรู้อัปเดตอัปเทรนด์สำหรับปี 2021 เรียบร้อยแล้ว มีอะไรบ้างค่ะ 11 คอร์สออนไลน์ Facebook Google Web Sale Page TikTok Line OA Line My Shop การสร้างคอร์สเรียนออนไลน์ การตัดต่อวิดีโอและภาพ เทคนิคการยิง ad เรื่องที่น่ารู้เกี่ยวกับออนไลน์และออฟไลน์ สิ่งสำคัญในการทำโฆษณาออนไลน์ ใน Digital Marketing 2021 11 บทเรียนออนไลน์ ครบสมบูรณ์แบบที่คุณต้องรู้ที่คุณต้องเข้าใจ ที่คุณต้องเป็น สอนโดยมือโปร อาจารย์สถาพรวิสาขศาสตร์ วิศวะคอมพิวเตอร์ผู้เชี่ยวชาญ สอนตั้งแต่ขั้นหนึ่งจนถึง Advanced สอนเข้าใจง่ายนำไปใช้ได้ผลทันที อัปเกรดและปี 2021 เรียบร้อยแล้ว รับจำนวนจำกัดแค่ 100 คนเท่านั้น ติดต่อรายละเอียดทางเพจด่วน เอาละค่ะแขกรับเชิญของเรานะคะ มีทุกรุ่นนะคะ มีรุ่นที่เป็น Rising Star นะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะเจอกับ Rising Star เยอะมากนะคะ แล้วก็เจอกับตัวพ่อด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้คุณพาทีสารสินนอนรอคุณอยู่แล้วค่ะ วันนี้เรานอนคุยกันเลยแล้วกันนะคะ Good morning คุณผู้ชมคุณผู้ฟังและคุณพาทีสารสินพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณเอื้อง
คุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะวันนี้ต้องจริงๆเราต้องขอขอบคุณโควิดเนาะที่ทำให้เราได้แบบคุยกันในหลากหลายอิริยาบถคุณพาทีสารสินเนี่ยปกติเวลาไปประชุมต้องไปประชุมในออฟฟิศใช่ไหมพี่วันนี้เนี่ยนอนคุยจัดรายการกันเนี่ยมันทำไปได้ <laughs> คิดดูว่ามันเป็นเรื่องที่มันทำได้ก็ต้องขอบคุณโควิดมันเล็กน้อยนะคะไปพี่ดุงวันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจจะคุยกันเพราะว่าเมื่อวานนี้คุยกันเรื่องของ10ธุรกิจดาวรุ่งกับดาวร่วงแต่ว่าดาวรุ่งเนี่ยนะคะอันดับ2เนี่ยคือเรื่องของแพลตฟอร์มอันนี้ก็เลยจะวันนี้เลยจะมาเจาะลึกกันถึงเรื่องของแพลตฟอร์มแล้วก็จะมาที่แพลตฟอร์มของ
อืมใช่
Really Really Cool ด้วยพี่ดุงช่วยเล่าให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังหน่อยว่าการที่มันทำธุรกิจแพลตฟอร์มระดับโลกได้ระดับประเทศได้เนี่ยเม็ดเงินมันขนาดไหนพี่
โอ้ยเม็ดเงินมันก็เยอะเหมือนกันนะเพราะว่าไอ้ตัว development มีสองอย่างคือในด้านของไอ้ตัว tech technology คือลงทุน อันที่สองคือ marketing เพราะว่าถ้าเกิดเราจะทำ global platform นั่นหมายความว่าเราต้องมีเงินงบประมาณที่จะขายรอบโลกได้ แล้วก็ให้สร้าง awareness กับ marketing ได้ทั่วโลก
อืม
เพราะฉะนั้น
อืม
การใช้เงินเนี่ยมีอยู่สองอันจริงๆ ส่วนในด้านเราพูดถึง
อืม
tech เราก็พูดถึง developer เราพูดถึง coder ต่างๆนานานี่ก็เป็นอะไรที่มันก็เกี่ยวกับ investment อะนะตรงนั้นนะฮะ
อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนชอบไปคิดถึง tech ไปอย่างเฉยๆ แต่ไอ้ tech เฉยๆเนี่ยมันไม่ใช่มันจะ work tech มันต้องตอบสนองลูกค้าของเราด้วย เพราะฉะนั้นไม่ใช่เป็นหลายคนก็ใส่เงินเข้าไปเยอะนะในเทคโนโลยี
อืม
แต่ถ้ามันไม่ตอบสนองกับลูกค้าเนี่ย
อืม
มันก็ขายของไม่ออก
อืม
มันก็ไปต่อไม่ได้เหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องทำให้มันดีที่สุดสำหรับการทำแพลตฟอร์มเนี่ยคือทำอย่างไรที่ใช้ง่ายที่สุด
ค่ะ อืม
ใช้ง่ายที่สุดไว้ เพราะว่าคนเองเนี่ยเดี๋ยวนี้เรียกว่าใจร้อนนะไม่ยอมเสียเวลากดปุ่มเยอะ
มาก ค่ะ
นะเวลาเข้ามาดูเว็บเห็นเวลา
ค่ะ
browse เข้ามาทีเนี่ยเราพูดถึง bounce rate เรา bounce rate เนี่ย18 20 วินี่ถือว่าเก่งมากเลยอะ
อืมอ๋อ
นะถ้าเกิดเขาไม่ได้สนใจคือมา
ค่ะ
browse เฉยๆนะ18 วิปุ๊บไปแล้วอะไรเงี้ยคือนี่เราจะมองเห็นชัดเจนว่าคนเนี่ยใจร้อนมากขึ้น
ค่ะ อืม
สมัยก่อนนี่ก็จะนั่งอ่านจะนั่งทำหลายอย่างกิจกรรมนั่งค่อยๆดูเดี๋ยวนี้ไม่ใช่อย่างนั้น พอไม่ถูกใจปุ๊บไปเลย
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้แพลตฟอร์มพวกนี้เนี่ยใช่และอีกจุดหนึงก็คือว่า
อืมใช่
behavior ของคนในรอบโลกก็ไม่เหมือนกัน คนยุโรปก็จะมองอย่างหนึ่งฝรั่งอินเดียก็มองอย่างหนึ่งจีนก็มองไทยก็มองอย่างหนึ่งมันจะมีเล็กๆน้อยๆที่
อืม อืม อืม
behavior เนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นในการสร้างแพลตฟอร์มอันนี้เราต้องการสร้างแพลตฟอร์มอะไรที่มันกลางที่สุด
อืม
ที่มันรับได้ทั้งจีนและอินเดียทั้ง
อืม
culture ไม่เหมือนกัน
อืม
แต่ก็ยังสนใจที่จะมองอยู่ This is
อา
เป็นอะไรที่เราเวลาจะดีไซน์แพลตฟอร์มนี่นะ
ค่ะ
ส่วนในด้านของแพลตฟอร์มที่ดังมากของโลกก็หนึ่งในนั้นก็คือในด้านของ travel นั่นแหละโอเคถึงแม้ว่าตอนนี้อาจจะไม่ค่อยดีเพราะว่าโควิดแน่นอนก็เสียหายมาทั้งปี
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็เป็น one of the top few แพลตฟอร์มที่ generate income ได้มากที่สุดเหมือนกัน
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเองเนี่ยพี่ถึงได้เข้ามา involve กับการทำแพลตฟอร์มของเรา
อาโอเค
ในทุกวันนี้แล้วก็จะ investment ไปทั่วโลก
ค่ะ
yes
ค่ะ อันนี้จุดนี้นะหยุดที่จุดนี้นิดนึงคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเนี่ยคือคุณผู้ชมคุณผู้ฟังว่าเราเรียนรู้ไปพร้อมกันนะคือว่าอย่างคุณพาทีสารสินเนี่ยนะก็เป็นระดับ CEO มาแล้วเป็น Investor มาแล้วที่ทำงานระดับประเทศทำงานระดับโลกมาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่พี่ดุงจะเลือกมาทำ Travel เนี่ยนะมีการทำ research ข้อมูลมาก่อนไหมคะว่าเฮ้ยอันนี้คือเป็น one of the best
ใช่เราก็ต้องเจาะลงลึกมากกว่านั้นอีกว่าในเชิงของแพลตฟอร์มแล้วเนี่ยอย่าลืมว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันเปลี่ยนเร็วมาก
ค่ะ
จาก let's say 2 ปีที่แล้วกับวันปีนี้ในด้านของเชิงของ development ของเทคโนโลยีเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะมาก
อืม
แต่ในขณะเดียวกันแล้วเนี่ยเราจะไล่อย่างเดียวก็ไม่ได้
อืม
จะไล่ตามเทคโนโลยีไม่ทันหรอก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเองเราจะต้องวางแผนใน
อืม
such a way ที่มันอยู่ระหว่างกลาง
ค่ะ
เพื่อจะ develop ต่อ เพราะว่าเทคโนโลยีเปลี่ยน behavior คนก็เปลี่ยน เมื่อก่อนคนเล่น Instagram เดี๋ยวนี้มาเล่น
อืม
TikTok คือใช่ไหมมัน
อืม
shift เร็วมากเลย Facebook กลายเป็นของคนแก่
อืม
Facebook กลายเป็นของคนแก่
อืม
แล้วสมัยนี้เด็กๆบอกโอ้ยไม่เล่นแล้ว Facebook อ่ะมันอันนั้นสำหรับพวกมันใช่วัยรุ่นแล้ว
อืม
ก็เป็นรุ่นเราใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเขาเข้าไปเข้าแพลตฟอร์มอื่น
อืม
อันนี้ก็เป็นเห็นชัดเจนว่ามันมี
อืม
shift เร็วมาก ในเวลาไม่กี่ปี
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเวลาเราดีไซน์เนี่ยเราต้องดีไซน์แพลตฟอร์มซึ่งช่วยมัน
ค่ะ อ่ะ
open พอที่จะ
อืม
modify ในด้านของ tech อะไรที่มันใหม่ๆตามเข้ามาได้ อันที่หนึ่ง
อืม
อันที่สอง
อืม
ในเชิงของการใช้ต้องง่าย
อืม
อันที่สามต้องสามารถ communicate ได้ให้เร็ว และคนเห็นค่าคุณค่าของมัน นะ
ค่ะ
อันนี้คือเป็นสิ่งที่เราพยายามจะ make sure ว่าเกิดขึ้นตอนนี้ก็แน่นอนก็โควิดก็คือ launch 100%ก็ไม่ได้ เราก็ launch สำหรับประเทศไทยพอเรา
ค่ะ
launch ให้ประเทศไทยปุ๊บโควิดมาอ่ะก็ต้องหยุดอีกอะไรนี้คือนี่คือเป็นสิ่งที่developer เนี่ยก็ต้อง aware ว่าการเปลี่ยนแปลงนี้มันมาเร็วมาก โดยเฉพาะในช่วงของโควิดที่ผ่านมานะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ตัวแพลตฟอร์มที่เป็นออนไลน์เซลล์ก็มีเยอะ อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งละ
ค่ะ
ออนไลน์ก็มีจะมี
ค่ะ
Lazada มี Shopee whatever เขาอาจจะเขาไม่กำไรเลยนะ เดี๋ยวบอกไว้ก่อน
ในช่วงที่ผ่านมาใช่ไหมในช่วงที่ผ่านมาป่ะคะ
no เขาไม่กำแพลตฟอร์มเขาไม่เคยกำไรเลยขาดทุนย่อยยับ
อืม
แต่เขาได้ cash flow
อืม ค่ะ
แล้ววิธีการ raise fund ของเขาที่เป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าเชิงของกำไรนี่ไม่กำไรนะ
ค่ะ
<laughs> บอกได้เลย
อืมใช่ไหม
no
แม่เออ
ที่กำไรจริงคือ Amazon
อ๋อโอเคนะคะอันนั้นคือเอานั้นคือทำมานานแล้วเนาะแล้วก็เป็นตอนนี้กลายเป็นเบอร์สองไปแล้วเออนะคะไปอ้าวแต่คราวนี้เนี่ยนะอย่างที่บอกไปนะคะว่าคือเขากำไรในส่วนของอื่นคือมีเรื่องของ
อืม
cash flow ใช่ไหมแล้วก็อาจจะเป็นในระยะยาวที่แจ็คมาถามว่า you จะมีความทนทานในการที่ธุรกิจของคุณเนี่ยเลือดออกได้นานเท่าไหร่
อืมก็เนี่ยนั่นคือเป็นสิ่ง
แม่นี่เป็น พวกเศรษ <chuckles> ฐีของโลกคุยกันนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่าใช่นะคะ
ใช่ใช่
ค่ะโอเคค่ะเชิญค่ะต่อค่ะ
ก็ทีนี้พอเราพูดถึงแพลตฟอร์มของ travel ตอนนี้ลูกสาวมานั่งอยู่ เดี๋ยวลูกส
Hello สวัสดีค่ะ นะคะแนะนำหน่อยพี่ดุงค่ะ
าวมาจอยลูกสาวมาจอย
เอ่
นี่คนนี้ชื่อ
แนะนำคุณผู้ชมคุณผู้ฟังหน่อยค่ะ
GD นะครับ ลูกสาวชื่อ GD มาจากคำว่า good นะครับ ก็วันนี้เขาโควิด
โอ้โหน่ารักที่สุดเลย
โรงเรียนปิดไงครับ พอโรงเรียนปิดก็ต้องทำเรียนหนังสือที่บ้าน
อ่า
ก็นี่ก็ออนไลน์อีกแบบหนึ่งคือซูมนะ
โอเค เนี่ยคุณผู้ชมผู้ฟัง
ก็เป็นธุรกิจอีกอันหนึ่ง ที่กำลังดังคือทุกคนเดี๋ยวนี้เมื่อก่อน
อ่านะคะ
Zoom คนไม่ค่อยรู้จักเดี๋ยวนี้ทุกคนรู้จัก Zoom หมด นะครับ
อ่าใช่ค่ะนะคะ
ก็นี่เป็นตัวอย่างของคำไอ้พวกนี้นะฮะ
อ่ะ โอเคงั้น Zoom นี่ก็เป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มใช่ไหมพี่ดุงเนาะถูกป่ะฮะ
ใช่ Google มี Zoom นะครับทีมนะฮะคือพวกนี้ก็ไปกลายเป็นแพลตฟอร์มชนิดหนึ่งเหมือนกัน
เออนะคือ
generate เงินเหมือนกันแน่นอน
พี่ดุงยกตัวอย่าง แพลตฟอร์มที่แบบว่า top ให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังฟังหน่อยว่ามันมีตัวไหนบ้างไม่ใช่แค่แอปพลิเคชันนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ไม่ใช่เป็นแค่แอปนะฮะ
ไม่ใช่ครับ
ค่ะ
ก็ตัวอย่างก็คือแบบไอ้พวกทำ trading Bitcoin แบบนี้ก็เป็นแพลตฟอร์ม นะครับก็รวยไปเหมือนกัน
อืม ค่ะ
ทำ
อืม
ในเชิงของไอ้ Zoom นะ communication ก็เป็น
ค่ะ
ตัวแพลตฟอร์มเหมือนกัน แล้วก็ OTA ก็คือ
อืม
Online Travel Agency ก็เป็นตัวที่เป็นแพลตฟอร์มเหมือนกัน แล้วมันจะมีอีกเยอะมากนะแต่
ค่ะ
creativity ของคน ซึ่งเอามาใช้นะครับ
อืม
apply ได้ ก็เป็นเนี่ยแหละคือตัวอย่างของการที่เราใช้แพลตฟอร์ม
ค่ะ
มาเป็นตัวเชิงของธุรกิจที่จะทำให้มัน สามารถทำเงินได้ในสมัยนี้นะครับ ซึ่งมันก็เปลี่ยนไปจากสมัยก่อนเยอะ
อ่าค่ะ ค่ะ
นะฮะก็คือ
ค่ะเชิญค่ะ
อีกอย่างนึงคือในด้านของการที่เราทำแพลตฟอร์มที่เป็น global เนี่ยนั่นหมายความว่ายอดขายของเราเนี่ยมันไม่ได้มาจากแค่ในเมืองไทยละ เรากำลัง approach global market หมายความว่าเราสามารถขายตั๋วเครื่องบินของเราจากที่ประเทศไหนก็ได้นะครับจะเป็นที่เยอรมันมาเมืองไทย
ค่ะ ค่ะ
เยอรมันไปยุโรปเยอรมันไปอเมริกา หรือจะเป็นแอฟริกามาประเทศไทย หรือจะเป็นออสเตรเลียไปยุโรป คือความที่มันเป็น global platform เนี่ยหมายความว่าเรากำลัง
อืม
reach market ของโลกนะครับ ซึ่งก็เหมือนกับแพลตฟอร์มใหญ่ๆที่คุณเห็นในเชิงของจะเป็นพวก
อืม
Instagram หรือจะเป็น TikTok อะไรพวกนี้ก็เป็น global platform ทั้งนั้น นะครับ ซึ่งเขาไม่ได้แค่เจาะจงแค่ในหนึ่งในประเทศหรือ
ค่ะ
area ใด area หนึ่ง you want to in online แล้วอยู่ไปทั่วโลกอยู่แล้ว
ค่ะ
นะฮะอันนี้ก็เป็นแต่ว่าวิธีการทำตลาดนั่นเองว่าคุณจะ
อืม
market ของคุณเนี่ยไปทั่วโลกหรือเปล่า จริงๆแล้วแม้กระทั่ง conversation ของเราที่มีอยู่เนี่ยตอนนี้
อืม ค่ะ
ก็สามารถเห็นได้จากอเมริกา
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราไม่ได้พยายามจะขายไอเดียนี้ไปถึงอเมริกาเราถึงพูดภาษาไทย
ค่ะ
เรากำลังพูดถึงตลาดไทยอยู่
อืม
นั่นก็คือการเจาะจงของการด้านของ
ค่ะ
positioning ว่าเรากำลังจะคุยกับ target group ไหน
อืมนะคะค่ะคราวนี้เห็นพี่ดุงคุยนะว่าวันนี้เนี่ยเราอยากจะคุยกันเรื่องของ future ของ travel plan เป็นไงบ้างคะพี่
ครับ Future Travel Plan เนี่ยนะครับก็อย่างที่ผมพูดเมื่ออาทิตย์ก่อนนี้เองว่า Travel Plan ของเรานี่จะเปลี่ยนไปเยอะมาก เพราะว่าตราบใดที่เรายังไม่มีวัคซีนเนี่ย การเปลี่ยนแปลงของการเดินทางเนี่ยมันก็ยังจะเหมือนเดิมคือไม่ไปไหนนะครับแต่ว่าพอวัคซีนมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ ทำให้คน ได้กลับมานอนบ้างหรือได้กลับมาเดินทางเหมือนเดิม อันนี้คือเป็นอนาคตนะครับ ซึ่ง hopefully ว่าจะไม่ก่อนสิ้นปีนี้
ค่ะ
นะฮะ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเองวิธีการของผมทำงานก็คือว่าผมตอนนี้ต้อง
ค่ะ
plan ไปถึงสิ้นปีแล้วอะ ทั้งที่มันยังแค่มกราคม
ค่ะ
ว่าถ้าเกิด
อืม
travel มันเกิดขึ้นมาตรงนี้เราต้อง take เสี่ยงอะไรบ้างเราต้องโปรโมทยังไงบ้าง คือตอนนี้พอมันเป็นโควิดเนี่ยคนมันไม่เดินทางมันจะอั้นมาก
ค่ะ
อั้นอึดอัดอึดอัดมากไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะครับทั่วโลกเป็นอย่างนี้หมดเลย
อืมค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราทำอย่างไรที่จะ
อืม
overcome ตรงนี้และ generate คล้ายๆกับ future revenue ได้ ถ้าเกิดเราต้องวางแผนไปอนาคตเลยซึ่งตอนผมก็วางแผนไปอนาคตไปถึงสิ้นปีเลย
อืม อืม
ว่าตอนนั้นเองถ้าเราเดากันแล้วเนี่ยคือวัคซีนน่าจะกลับมาแล้วเนี่ยผมเองถึงได้วางแผนไปถึงนู่นเลยนะครับ
โอ้โฮ ค่ะ เออนะคะ
ไม่ใช่แค่ประเทศไทยไปเที่ยวที่อื่นนะแต่คนประเทศอื่นมาเที่ยวประเทศไทยด้วยเหมือนกัน
เออนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเมื่อวานนี้ทางคุณมาริสานะกับทางพวกการท่องเที่ยว
ครับ
เจ้าของโรงแรมพวก hotel เขาก็คุยก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเราจะได้ถามคุณพาทีด้วยเพราะว่าเขาก็บอกเลยอันนี้ต้องเห็นใจ business owner คือเจ้าของโรงแรมพวกใหญ่ๆเลยเนี่ยเขาเลยบอกว่าเฮ้ยคนที่ทำงานโรงแรมแล้วก็โรงแรมเนี่ยไม่มี income เนี่ยมา1ปี12เดือนแล้วโอ้โหมันอภิมหา suffer ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยเขาก็ต้องวางธุรกิจเรื่องของ plan เนี่ย ไปจนถึงช่วงของการทำปลายปีเหมือนกันหรือเปล่าคะเนี่ยพี่
ใช่คือตอนนี้มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นคือตราบใดที่
อืม อืม
ประเทศไทยถ้า domestic travel ยังเป็นไปได้อยู่ ก็ยังมีอนาคตว่า
ค่ะ
เราก็
ค่ะ
support กันเองอยู่คือ คุณเอื้องต้องคิดเนี่ย เรา ตั้งแต่ปีใหม่มาตอนนี้เนี่ยเราก็ถูกอั้นอีกแล้วอะห้ามไปนู่นห้ามไปนี่ถูกล็อกดาวน์ความรู้สึกล็อกดาวน์
อืม
พอเปิดทีเราก็จะเที่ยวใหม่
อืม
เราจะอึดอัดเราก็อยากเที่ยวใหม่
อืม อืม
ประเทศไทยโชคดีเรามี
ค่ะ
domestic market ที่สามารถ generate ได้
อืม
ต้องลองมาดูประเทศแบบสิงคโปร์อย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
เป็นเกาะเกาะเดียวเนี่ย อึดอัดมากเลยเขาอยากจะออกนอกประเทศกันแล้วปีนึงเต็มๆที่เขาไม่ได้ออกไปไหนครับ
อืม ค่ะ อืม
<laughs> เขาเมื่อกี้ก็เพิ่งประชุมกับเขาเขาก็บอกว่าโอ้ ไม่ไหวแล้วเบื่อแล้วมากเลยทำไงดีอะไรเงี้ยที่อยากออกแล้วอ่ะ
อ๋อ I see โอเคค่ะ
เพราะธรรมชาติของคนเราคือธรรมชาติที่ต้องเดินทางต้องไปนู่นไปนี่เพราะฉะนั้นเองถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่มันมีการเปิดขึ้นมาเนี่ยผมพูดได้เลยว่าตลาดของการท่องเที่ยวจะกลับมาเร็วมาก
นะ อืม อืม
เพราะมันเป็น nature หรือเป็นธรรมชาติของคน
นะคะ อา
นะครับเราเองก็อยากจะไปญี่ปุ่นเราก็อยากจะไปฮ่องกงเราก็อยากไปเกาหลีเราอยากไป
ค่ะ
ฝรั่งเศสเราอยากไปเที่ยวยุโรปเหมือนเดิมอยากไปเที่ยวออสเตรเลียเราอยากไปสิงคโปร์คือมันมีหลายที่มาที่เราอยากจะไปแล้วตอนนี้ สิ่งที่เราได้เห็นก็คือ ภูเก็ต กระบี่ เชียงใหม่พัทยาหัวหิน อะไรแบบเขาใหญ่ คือเราเห็นแค่ตรงนี้แต่ตอนนี้มันทั้งปีแล้วก็เราจะบอกเฮ้ยเมื่อไหร่จะไปได้ซึ่งฉันจะไปเลยก็ถามคุณลองถามคนเข้าข้างก็จะบอกว่าถ้าไปได้ฉันไปแล้วตอนนี้
ค่ะ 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 อาใช่ใช่ค่ะถูกต้องเลยทีเดียวนะโดยเฉพาะพวกยุโรปเนี่ยมันเป็นพวกที่เดินทางเป็น target ของการเดินทางท่องเที่ยวตลอดเวลาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคือโอ้โฮมันต้องมันเกิดเป็นแบบซุปเปอร์อั้นเลยเพราะว่าเดือน summer ไปหยุดทีเวลาเขาไปเที่ยวทีเนี่ยเขาไปมาแบบเดือนหนึ่ง2เดือนแบบโอ้โฮมาเที่ยวกันแบบนี้มันก็ยิ่งแบบโอ้โฮซุปเปอร์อึดอัดเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องบอกได้แบบว่าต้องแบบโอ้โฮอดเปรี้ยวไว้กินแบบของหว๊านหวาน <laughs> แต่ว่า
ใช่ ใช่ อืมก็ต้องรอก่อนนะฮะ
ก็ต้องหาวิธีในการ maintenance กัน
ใช่
ให้อยู่ได้ไปก่อนใช่ไหมคะในช่วงนี้อะไรประมาณแบบนี้เป็นต้นนะคะไปแต่ขณะเดียวกันเนี่ยคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไม่ทราบว่าอันนี้เราจะคิดถึงตรงนี้หรือเปล่าว่าอย่างธรรมชาติอย่างเงี้ยโอ้โฮกลายเป็นแบบว่าตอนนี้คือธรรมชาติและท้องทะเลไทยเนี่ยก็มีโอกาสปรับตัวสมบูรณ์แบบรอการท่องเที่ยวแบบใหม่ๆเกิดขึ้นมากเลยก็อาจจะเป็นหนึ่งใน
ครับ อืม
benefit ใช่ไหมคะแต่คราวนี้เนี่ยพวกโรงแรมที่มันมีอยู่ก็จำเป็นจะต้องหายุทธวิธีในการที่จะ
ใช่ครับ
maintenance ตัวเองหรือเปล่าคะพี่ดุงอย่างนั้นไหม
ใช่ก็คือต้องครับคือตอนนี้นี่สิ่งที่
ค่ะ
ใครอยากจะ มีไอเดียนะครับผม actually เขียนมาถึงพี่ได้นะ
ค่ะ
เขียนมาถึงพี่ได้เพราะว่าเราจะมีไอเดียของการทำเรียกว่า
ค่ะ
day pass อะไรบ้างแบบนี้ คือบางคนเองก็ติดอยู่บ้านก็อยากจะได้
ค่ะ
experience ใหม่ๆก็เราก็ทำเป็นแค่ IG pass เราไปใช้ facility ที่อื่นได้อะไรแบบเนี้ยนะครับในด้าน
ค่ะ
day trip หรือเป็น
อืม
staycation อะไรแบบเนี้ยก็ทำได้ก็มีคนทำเยอะนะครับตอนนี้ก็มีแบบไอเดียเนี่ย
อืมโอเคค่ะ
อืม
อ๋ออันนี้ก็เป็นคือเป็นไอเดียที่อันนี้ก็แล้วกันคุณผู้ชมคุณผู้ฟังถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าของธุรกิจเนาะคุณเป็นอยู่ในธุรกิจเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะคุณเข้าไปติดต่อนะที่ในหน้าเพจของ Really Cool ก็ได้นะคะในเพจของคุณพาทีก็ได้พาทีสารสินหรือว่าดุงสารสินเนี่ยเข้าไปนะคะเพราะคุณดุงก็มีทีมงานลองดูซิว่าบางทีเราจะมา
อืม
synergy มาจอยกันหรือมาช่วยกันได้ยังไงใช่ไหมคะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยก็จะมีคนไทยเนี่ย77
ครับ
จังหวัดเนาะ ก็จะมีแต่ละคนแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะถ้าเกิดว่าเราไทยช่วยไทยเราช่วยอะไรกันได้ตอนนี้เรียกว่าเราก็คงจะช่วยกันนะฮะก็ถือว่าจะเป็นเรื่องของความดีที่จะมีอยู่อะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งในเรื่องของ
ใช่ exactly นะครับ
product นะว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันจะเป็น synergy กันเนี่ยก็ไปจอยได้นะฮะตอนนี้พี่ดุงมีอะไรฝากเสริมเพิ่มเติมทิ้งท้ายไหมคะเป็นไอเดียแล้วก็เป็นกำลังใจหน่อยค่ะ
ใช่ ก็กำลังใจก็คือว่าผมคิดว่าการเดินทางเนี่ยนะครับระหว่างประเทศเนี่ย once วัคซีนกลับเข้ามาแล้วทุกอย่างมันมี confidence ความมั่นใจมากขึ้นแล้วเนี่ย การเดินทางไม่เสียหรอก รับรองได้จะกลับมาเจริญเหมือนเดิมนะครับเจริญมากขึ้นอาจจะเจริญมากขึ้นโดยมี
ค่ะ
demand over supply ด้วยซ้ำไปนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ อันนี้ผมคิดว่ามันไม่ใช่เป็นตายตัวแน่ๆแต่ที่ hopefully ก็คือหวังว่าวัคซีนเนี่ย จะรีบมาเร็วๆ แล้วก็ให้ทั่วโลกเนี่ยมีการ เปลี่ยนแต่ว่าการคือมันเปลี่ยนชีวิตวิธีการเดินทางแน่ๆนะครับ
อืม
แต่ไม่ได้บอกว่าจะน้อยลงนะแต่อาจจะเปลี่ยนวิธีมากขึ้น
ค่ะ
ในอนาคตอันใกล้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะนะคะค่ะแล้วก็โอเคแล้วเพราะฉะนั้นแต่ว่าในเรื่องของแพลตฟอร์มของ Really Cool ตอนนี้เนี่ยก็มีแพ็กเกจที่สำหรับคนไทยตอนนี้เราก็โฟกัสคนไทยเป็นหลักตรงนี้เลยดูใช่ไหมฮะค่ะนะคะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ
โฟกัสเลยนะฮะลองไปดูได้เลยนะครับ
ค่ะ
เราก็มีสำหรับ Adventurer มีพวกที่ ชอบถ่าย IG มีพวกของ Family นะครับอะไรแบบนี้เราก็จะมีอยู่ในนั้นนะครับกดเข้าไปดูได้เลยนะครับแล้วก็เป็นแพ็กเกจที่ราคาโอเคนะครับไม่ได้เลวร้ายแล้วก็ดีเลยผมว่าดีเลยทีเดียว affordable แน่นอน
นะคะ โอเคเยี่ยมนะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างในการทำนะต้องบอกนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนี่คือเป็นการเรียนรู้นะคะไปในตัวนะว่า1แพลตฟอร์มของ Really Really Cool เนี่ยจริงๆแล้วเป็น global นะฮะเป็นตัว global แต่ขณะเดียวกันเวลาที่เราทำงานที่คุณพาทีมาแชร์เนี่ยนะฮะคือเป็นการทำงานแบบ local เราจะได้เห็นว่าในการทำ local ของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็มาแชร์ว่าเอ้ยที่มาที่ไปของการคิดการทำเนี่ยออกมาแล้วเป็นแบบนี้นะเพราะฉะนั้น
ครับ
หลายๆคนตอนนี้ก็คือเมื่อมาจอยกันถ้าเกิดสมมติว่าคุณมีไอเดียหรือบางทีคิดไม่ออกเนี่ยนะลองมาดูว่าลองมาปรึกษาดูว่าอาจจะมีการ synergy หรือว่าการทำอะไรไงกันเกิดขึ้นนะเพราะว่าทุกอย่างตอนนี้คือคนไทยต้องช่วยกันนะฮะช่วยกันแล้วเราก็จะได้ผ่านเป็นไทยชนะไปด้วยกันไม่ใช่เป็นแค่แอปพลิเคชัน
ใช่ครับ ถูกต้อง
โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณพี่ดุกมากเลยนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ ทุกสิ่งเกิดขึ้นดีทั้งนั้นเลยทีเดียวนะคะแหมวันนี้น่ารักนะคะก็ได้คุยกับคุณพาทีสารสินนะคะแล้วคุยกับน้อง GD นะคะก็แอบมาดูคุณพ่อด้วยก็จะได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะคุณพาทีสารสินก็ทำงานไปด้วยแล้วก็มีลูกมากอดคลอเคลียกันด้วยถ้ามันไม่ใช่ช่วงโควิดมันก็คงจะไม่มีโมเมนต์สิ่งดีๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคุณผู้ฟังค่ะเรามาทำ behavior อันใหม่กันดีกว่านะคะดูแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดหัวใจรัวๆมาเยอะๆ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 นะคะแล้วก็กดแชร์แบ่งปันไปทุกแชร์ของคุณที่ไปขึ้นหน้า wall ของคุณนะคะคือการแบ่งปันค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเพราะว่าเรื่องราวดีๆแบบนี้อาจจะไปช่วยเพื่อนคุณที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะที่มีไอเดียบางสิ่งบางอย่างนะคะคุณอาจจะเปลี่ยนชีวิตของเขานะคะแค่กดแชร์อย่างเดียวนะคะหรือเหมือนกับที่เราพูดว่าอนุโมทนาสาธุนั่นเองนะคะนี่แหละค่ะการให้นะคะผู้ที่ให้ยิ่งใหญ่เสมอเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวพบกันสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ